อันที่สอง โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยังวะ แม่มีไหม อะไร เป็นโลเป็นโล โอ้โห ไงบอกไง ตาย เป็นรูเลยครับ สดสดถึงไหมว่า วันนี้ได้มาสองลายครับอันนี้อันแรก เดี๋ยวเพิ่ง สองครับนี่เอาขึ้นมาแล้ว ตัวใหญ่เหมือนกันครับ ตัวใหญ่กว่าเมื่อวานครับมีปลาคอครับ คอดำ ว่าห้องพ่อ ข้างหลังมึงวะ ตัวหนึ่ง ตัวน้อยกว่าเมื่อวานครับเต็มหนึ่งได้สองตัวครับ สองอัน